มาต่อกันเลยนะครับ วิธีการนะครับ Copy ภาพไปโพสต์แล้วก็วิธีการ Copy โพสต์นะครับอ่านะครับ มาดูกันนะครับ กดตรงสามเหลี่ยมด้านบนเหมือนเดิมนะครับ วิธีการง่ายๆครับ แล้วก็กดในอัลบั้มครับ เมื่อท่านได้เลือกรูปของที่ท่านต้องการแล้วนะครับ ท่านก็บันทึกรูปได้เลยนะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างครับ ผมเลือกคำว่า Altura Plus นะครับ จะถอยดูอีกทีนะฮะ เห็นไหมครับ แต่ละคำสั่งก็จะมีเห็นไหมคานะคือผลิตภัณฑ์คานะนะครับ L plus ก็คือ L plus นะครับ ผมตัดสินใจว่าผมเลือก L plus นะครับ และผมก็ทำการเลือกรูปครับ เมื่อเลือกรูปแล้วนะครับ คุณต้องกดบันทึกด้วยนะครับ อ่า นี่คือคุณคุณแค่ดูมันเฉยๆนะครับ คุณกดบันทึกครับนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คุณก็ออกมานะครับ และคุณก็ออกมาอีกทีนึงครับน่านะครับ คุณจะเห็นสามคำสั่งบนครับ โน้ตอัลบั้มสมาชิกนะครับ คุณกดคำว่าโน้ตครับ เมื่อคุณกดโน้ตแล้วคุณจะเจอข้อมูลมากมายตรงนี้นะครับ เมื่อคุณเจอแล้วนะครับ คุณก็เมื่อตรงกับสินค้าคุณเมื่อกี้คุณเลือก L พัทใช่ไหมครับ คุณก็มากดเอานิ้วแช่ไว้ที่ตรงนี้นะฮะ แบบนี้นะครับ จะมีคำสั่งว่าคัดลอกนะครับ ให้คุณกดคำว่าคัดลอก มันจะคัดลอกข้อมูลทั้งหมดเลยที่เกี่ยวกับ L พัทตรงนี้นะครับ ในโพสต์นี้เก็บออกมาด้วยนะครับ วิธีการง่ายๆ เดี๋ยวมาลองดูกันในคลิปหน้าครับ วิธีการโพสต์บน Facebook ครับ